นี่ขึ้นลายเนาะยาเนาะหรือว่าโอเคขึ้นลายอยู่พี่น้องว่าไงก็บย่างในน้อยก็บเมืเดี๋ยวเวลาถ่ายเวลาขับถ่ายอย่างเพิ่นบอกเดี๋ยวบอยั่ยังตัวเดียวเนี่ลุงเนาะเออยังมีปัญหาตัวเดียวนี่เนาะเขาทำมาจะปวดท้องบ่โดยเวลาเพิ่นว่าปวดนะเขาแบบพาไปพาไปเดี๋ยวก็ให้เพิ่นแก้ทชงเล้งเนาะโดยโดยโดยเขาต้องฮัดเอาเขาฮัดขึ้นเล็กน้อยนี่ไหมนี่แหละเพราะว่าน้องเพิ่นยังยังคมจับยังยังเลื่อนอยู่พี่น้องว่าเอาไงขมจับยังยังเอาไงซับเล็กน้อยประมาณ ปีนึงใช่ปะนานเลยลูกประมาณปีนึ่งเวลเท่าในเท้าเบาอนกับกินเท้าปบาอนคือเบากินนะหน่อยเพราะว่าแพทย์เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ให้ประมาณสักอ่าอ่าสามเดือนถึงหนึ่งปีอันนี้ยังไ่หอด้วยปีเนาะ กาบสบายดีสบายดีพม่ี่น้องทางลาวสวัสดีพม่ี่น้องทางไทยพม่าพิณองทางต่างประเทศน้พี่น้องะเอาพีน้องไอ้มาพบมาพอกันอีกแล้วพีน้องกับลุงเพิร์ชาแนลคือเก่าคือเดิมน้เพี่นเนาะมานี่ก็อยู่เมืองปารไสแขวงสาวรนาเขตพีน้องไอ้อยู่บ้านโถน้พี่น้นงะพอดีลุงวัิเดินทางขึ้นไปเซเปนเมืองนองพีน้องไอ้พอดีมาเถี่ยวกรกับแวะมหาแหละ อีหล่าผ้าพี่น้องเนาะพอดีมือนัน่นมาเลยน้องเพิ่นบอยู่พี่น้องเอ้ก็เลยบ่มีไผอยู่สักคนมือนั่นเพิ่นไปให้บอกไปสวนเห็ดไปอนไปหาโกนมันสันวะมามืาอนี้ก,ก็เลยแวบะบเวียนเข้ามาอีกรอบหนึ่งพี่น้องนเนาะบ่ได้มาเยี่ยมมายามลานแต่โดนแหละพี่น้องเอ้าตั้งแต่าล่าสุดนี่กับภูละตั้งแต่ผ้าแม่น้องนี่นี่มาตอนนั้นพี่น้งนองเนาะก็ค่อนข้างสิโดนเติบแล้วพีนน่น้องเพราะว่าลุงก็อ่า ยุ่งน้ำการน้ำงานอยู่น้ำ,นำ,นอนำเอ้ยเพ่นทแหน่พี่น้องเลยก็อ่าอยู่ทางลุมพุ่นแหน่ก,บก็บรรยาขึ้นมาหาน,อน้องเนาะพี่น้องมันนี่มีโอกาสกันเลยแวะมาหาหลานอีกรอบหนึ่งนาะพี่น้องอ่าบ่รู้ว่าอาการน,น้องเพิ่นดีเพิ่นเศร้าสั่ใดแล้วพี่น้องเอ้ยลุงกับบรรยายว่าพบมะพร้าต่หึงแหละพี่น้องน้องมาเมื่อนี้ก็อยู่จุบเจืออยู่พี่น้องเอ้ยอ่าคือเห็นอ่าเก็บทานหายทานอยู่เต็มอยู่เนาะพี่น้องสาโตพี่น้องเอ้ยเอาไปพี่น้องไปไปโอ้ไปลุม กับน้องพนกอนพี่น้นองเดินทางขึ้นเซป,ปนมไม่ได้ก็ไปเดียวเด้อพี่น้องเด้อไปผู้เดียวพี่น้องเนาะอ่าตอนแรกก็ว่าสิไปเศร้าเย็นกลับแต่ว่าตอนนี้มันก็สิบมุงแล้วพี่น้องเนาะกะเพื่อความเซป,ปุลก็ประมาณเที่ยงนี่แหละลุงคิดว่าเนาะกะบ,บุรุษสีได้กลับมาบอคันโมเมนต์มาบอได้มาบอแรงก็สิเป็นมืออื่นนั่นเป็นเพราเพื่อไปสั่งกันว่าอ่าไปถามสร้างคุดห้องหนำหน้องในไปอันถามเพิ่นเรื่องอ่า โถสงโถสวมถามสร้างถามยังแน่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบางคูนไปหาน้องสันเมลุกซีเข้ามาแหละพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยบอเดีมาแต่หึงกับเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยได้บ้านน้องผ้านี่ก็ได้มีของนำของในอะไรเนาะพี่น้องไปไปโอ้ไป,ไปล้มน้ำกันจกัจกเล็กเจ๊หน่อยก่อนพีน่น้องเอยก่อนขึ้นเซโปนเอ้าสิ่งสําคัญเนาะลุงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณเนอะพ่อสิมและแม่ธิดาเนาะพี่น้องให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้งครั้งนี้กะอ่า ขอบคุณขอบคุณพ่อกระเพนหลายๆพี่น้องเอ้ยสี่ข้นไปเซ่ปนสื่อสายฟ,ฟื้นสายไฟไปให้แล้วก็เกษีของน้าของนายท่านขอบคุณเฮือนสั้นน้องสัานพี่น้องเนาะตีลุงสื่อดีนอนตอนต้อนใหญ่เพิ่นนั่นแหล,ละกะสิบคุดอันนี้แต่ลายยางลายเนวอยู่พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ย <c oughs> เอาพี่น้องเอ้ยอ <c oughs> โต้พี่น้องเนาะเปิดคลิปมาดีกับอ,อยู่บ้าน <c oughs> อยู่เต่าทานบ้านน้องผ้าพี่น้องเอ้ผู้สาวควาดทาน ผู้สาวบันนั้นนะเจ้าแม่โดยสบายดีเด้นน้องเด้อโอ้ทางนี้อันแม่บ้านน่ะลูกสาวเจ้าน่ะเป็นแม่เพื่อนบ่เออคอยกระทำกับกันนอซี่ที่เพื่อนมาถามแม่แล้วว่าลูกแม่หรือลูกประชาชนโอ้พี่น้องเลยป้าลูกสาวนัแข็งนนางนั่งตัวนั่ลงป้าใช้มือเนี่ยมึงมือเนี่ยมึงมือเนี ปาคนขาวจบเตื้ยลงเตาทานจนมืดพี่น้องเอ้ยทานเป็นยังนอกายเอ้ยขาวใจเห็นบอกผักได้ขาวข้าวข้างนอกให้แน่ดำข้างนอกดำข้างนอกให้แน่เนาะแต่จิตใจขาวงามสะอาดกับพ่อเลยเนาะดีนี่พี่น้องเอ้ยอ๋ออะเดี๋ยวเดียวขออนุญาตถามเนี่ยทานเสมอนีกกระสอบเท่าไรเสมือนี่นะสอบเท่าไรทานนึ่บ่เฮ้ยชะแปดชะกะ อาสอบน้อยสักแปดสักเก้าพันโอ้กาเห็ดไปแบบนี้แบบนี้โอ้ยกระทัมธรรมดาเลยนี่กันนี่โอ้อาชีพเก่าเขาเลยนี่นะมันหนองก็ต้องเห็ดแบบนี้แนวมันแนวมันธรรมชาติเอ๋อขวดคือหนึ่งคือชิ้ได้หลายสอบอยูได้หนิเนาะได้เต้าเดียวเลยนี่เต่าเดียวบุบบอนี่นะโอ้ยเห็ดแล้วตัวนี้ยังมาท่านจกโอ้มันชิบูเป็นร้อยสอบคุณบอนี่นะยังหวานี่แหละตาตัวพี่น้องเลยอ่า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  อันนี้เนี่เพิ่นมารับเอาบริว่าไปขายอันว่าอันเองไปส่งบ่อ๋อไปส่งให้เพิ่นเองไปส่งให้เพิ่อนเออต้องฝีหนองเไงเต่าหนึ่งเป็นรอยสอบเอาเข่าจักมือแหละนั่นนี่บอกนันเต่าหนึ่งเบาๆเอาเข่าจักมือเจ้าเทือดเทือดหนึ่งนี่เต็มแล้วจ้าสองมือก็เต็มแล้วเั่นว่าบริธรรมบดาพี่น้องเอ้ คือบบใช้ผ้าปิดปากในอีหละมาแนงบบมี่อะไรนายเลยโบนี่เขากล่ะคือบบใช้ผ้าปิดปากในฮะปากหลังปากหงผัวดันหลอกหลังออกได้ผลตกหรือว่าในเนี่ยน่ะผลตกหรือว่ามันโมมอดเนี่ยนะน้ำหัวเอปอแบนซุ้มวัวเลยนะโดยเอออันนี้นี่ใช้เต่าของน้องผ้าใช้เต่าของน้องผ้าน่ะตัวนั่นบ่ ยังไม่ใช่ในกลน่ะเนาะเออโดยโดยโดยวันนี้อยู่ครบสูตรพี่น้องไอ้เมื่อนี่หนาผ้ามาเมื่อนั้นแวะมาบบดโบยู่าทางอีหล่าพาเพิ่นเอ้าสิไปเยี่ยมปยยามเพิ่นก่อนพุ่นแล้ว่ามันกินมือแล้วหับเน้อต้อพี่น้องมึงเนี่ยอ่าทาน ขอดเตือยอะไรเตือยล้วล่อยปลายสอบพุ่นแหะเบิ่งนี่โอ้เอ้าเห็ดไผ่อะไรน้องพี่นกปไปพี่น้องไปไปหาอีหล่าผ้าก่อนเดินเอ้าพี่น้องเลยพุ่นนะป้าโดดดงๆมาแล้วบาดที่นี่เอ้ยนิเปเปอร์โดยสวัสดีมานี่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 อ่ากินหอดลุงอยู่บ่ลูกกินหอดบ่กินหอดบ่ โอ้ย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 โอยโอ้ยตกได้ตกได้ลอยไอ้คิดฮอดคิดทอดลุงอยู่เดี๋ยวลุงมาเมื่อนั้นอีลาไปใช้เป็นลุงมาเมื่อนั้นน่ะไปดงไปดงไปดงเออมาอยู่บ้านนอกนี่คือดำขึ้นแถบอ่ะบอกไปเห็ดยังไปเห็ดยังอันนี้บอกบอกเบอร์งอ่าใซมมือแข่งมือตีมันไม่ได้แข็งไม่อย่างบอดีขึ้นลายบอแบบว่าคันว่าอยะเอาไปเบอร์นี้ก็ไปยูคันว่าหาไปเออ จ้องในแบบจ้องออซินจ้องเลยอ่ะเออแต่ว่าแต่ว่าเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นกว่าเกาหลายใช่ปะด้ยด้เออแบบสื่อแบบนั่งนี่แหละค่ะมีฮะแบบซึ่งแบบย่างแบบแบบว่าผลพิมพ์ไปเลยกะคือบ่อยักอันนี้เหตุยังก็เห็ดไปเลยแล้วนะอ๋อเห็ุลอดเหตุล่างนี่กะดวงเถื่ออยากโดดใช้หลดกระโดดเอ้าแม่นอ่า แต่ว่าก็เร uh OK> ิ่มเริ่มอันนี้ขึ้นมาหลายหลายกว่าเก่าอยู่เนาะหลายกว่าเก่าหน่อยเพิ่นเพิ่นเวลาเขาบอกอยังเพิ่นพูกจะความอยู่ปะอยู่เออบอกให้ยยาอย่างสิกระยาอยู่เนาะยาอยู่บอกคันบ่อยกระยากันเมนค่อยเห็ดอยู่ฮนเออคันมาคันมาจะยาแล้วก็ยาคันมากระยาแล้วก็เมนค่อยเห็ดไปแบบนั้นนะมื่อนั้นเขามามื่อนั้นไปพากันไปใช้มื่อนั้นเขามามื่อนั้นนะฮะแม่เพิ่นไปป่าพาไปป่าเออแม่พาไปป่า อย่าเตะมันแม่เอ่อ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 เอาอันนี้มันมันนี่รับซื้อมาบ่เม่ตู้หรือวันใดๆนี่ไะโอ้ยรับซื้อเพิ่นนอาทันไปชิสาห้าหลอยนี่แหละเออรับรับเขาเขารับซื้อมาอันอันซื้อเป็นหัวมาเนาะเออรับซื้อเป็นหัวไม่แมนแม่เตะแบบนั้นแหละอ่าเวลาดื้อก็ดื้อเป็นมอแม่เวลาดื้อกเออโดยโดยโดย เมื่อมากนะแม่เพื่อนพาไปดงไปป่าพาไปป่าได้ดูเพื่อนลายเลยก็พาไปป่าอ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 ุ้ยเอามันไปแดดคือเปิดทูบไปเปิดตาอยู่ตรงยู่ป่าเด้่ยมาเมื่อวมันบ่มีพายุจากคนมิดซัมมอยโอ้ว่าเป็นได้ดาอีกว่ะแม่แม่ใหญ่นี่กาไปฟื้นไปบ้านฟื้นไฟใส่ใส่ใส่ดีว่าเมิตุได้อยู่บปโอ้ยใส่ดีสะดวกสบายอยู่เออก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะโอเคโบเป็นยัง เออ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 ว่าไงก็คืออ่าได้อยู่อืม <ừ. S 1> บอเสียมคนมาหมอบยังไงแม่เนี่ยคนมาหมอบกระถางเง่นเด้อเออกระถางน้ำเอากระบอกวบเวียนเขามาตะเหิงเนี่ยโอ้อายุมื้อนี่อันพ่อพันเห็ดยังพ่อตองพาพ่อตองพาพันทางชวนมันชวนมัน,นอาาาายู่ไดอยู่ตรง้เออ่ตัางคืนในเต่าเคืนโดยโดย ทางชวนมันนี่เลยครับทางชวนมันเลยลูกเองบ้าทเห็ดมันเนาะเฮ้ยกระต่ายเห็ดยังลูกอันนัหนน่ะมาพี่กระต่ายมาพี่มาพี่มาเอาขนมลูกๆนี่ไหมกระต่ายเอาบ่ขนมนี่เลยแล้วเมาเมาโอ้ทายใหญ่เถิดเนาะเออ้นไปดุได้ดุเสียวโดยเฮากับมาเมื่อนี้ก็ขึ้นไปตอนแรกวันสิกไปเสาเย็นกลับแต่ขึ้นสิบว่าทันเนาะมันมัน มันสิเทียงเลยเนาะนี่ก็ได้แต่ละมือเฮ็ดยังไม่ตู้เจ้าชิ้มือนียนะนี่แหละอยู่นี่นี่แหละอยู่ในหมุกหมุกใมันนี่แหละเออ่ได้ใกิโลจะเท่าะไรซิ้นมือนี่นะกิโลมีสีทันช้องสีทันชามในมันแห้งเออมันแห้งนี่บอกเขาหลับซื้อมันหัวมาเท่นใจแต่กิโลนึ่งกิโลหนึ่งละทันเจ็ดเออมาหานมาฝานมานู่นมานี่เนาะลายยางโดยโดยเออพอเพลินภาพอันว่าลานไปนี่ก่อนอ่าะ นี oh, ่ก uh, uh ็แวะเวียนมาโอ้ฟ oh. uh ืนไฟไส่เ oh. ร uh ียบร้อยแล้วเนาะเอออ่า oh. อ uh ่อ่าออตโอ้ยเอาเอามาเอาขนมปปปะเอาบ่อขนมนะเจอบ่อไ่มเจอพอลูกเจอเจอยูบ่อนะลูกยังลูกยังลูกยังมาเลยมาเอาขนมมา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 เออ ฮะเมือด้วยมือด้าเยเอาเอ้ดอยพอดีฮะไมดอยความือนคนเขาม่น่หมวดมีรถุ่งเขาาลุงนี่แหละฮะมือานออกมือหนั้นแหละที่ว่าพ่นโอยอ่ามือนอ้นนั้นว่าอันว่าลุงเขามาดดโดยอ่าบุ้มพายุมีแต่น้องอันผู้เดียวอันทีนี่แหละอันว่าอันนี้นะเอามาไม่กัมีแต่ขนมกับนมลูกลาเอา อ่าบริเวณเวียนมาแต่เหิงเนี่ยดีขึ้นลายอยู่งวะเนี่ยดีขึ้นลายฮะดีขด um e> que, uh ji, ึ้นลายโอ้จับความเออเขาแห้งมีแต่ว่างผ้าในการให้บอเออถือว่าโอเคอยู่เนาะอ่าโอ้ไงก็คืออ่าอูจักขึ้นลายโดยบริลื้อขึ้นตะกี้บ่ดื้ออยู่บ่ิลื้อขึ้นเข้าเนี่ยเนาะดื้อยู่โดยเอาสบายดีเด้อบริพ่อบริพ่อแต่เหิง เพิ่นนได้เอาหนอเออไปทางเฮ็ดยังชมือเฮ็ดยังชมือเนี่ยชมือนี่ทางบ่าเลยลุงทางสวนม่านเออเป็นเท่าแค่ยสวนมันม่อชมือนียนาะเอ้ยเออไปอยู่ตรงนี้ป่าไม่ได้แต่ละมืออ่าอ่าอ่เฮ็ดนอกลูกนี่อยู่พักว่ะเป็นวันศิลป์เออวันศิลป์ดับเมนี่ก็ได้อยู่พักเนาะเฮ็ดนอกลูกเฮ็ดนอกเออว่าไงก็คืออ่าเพิ่นนี่ยได้เอาหนอเออเออเออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแข่งขาบ่ได้แข่งบ่ได้นี่บ่ดีขึ้นอยู่บ่ Tinh niệm bỏ anh em có cái kính, bà nãy lưu bà cái kính bà nãy. A phân cắt phân cắt kính cà phân là do hay cắt <laughs> chăm <chữa cười> <chân khát cười> nay luôn yang luôn yang luôn yang kỹ lại cắt nay bà luôn yang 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 luôn luôn อ่าลุงกับปุมายากแต่เมื่อผุณป่าเพราะมีเวลากเลียนขึ้นมาเลยโดยตลอดลุงพอแห้งอันทางนั้นกับป้าอ่าใช้แห้งกันเ่าโอ้ยธรรมดาอันนั้นก็ได้อันนี้ยังใครได้เด็กน้อยว่าอันนั้นโอ้ผู้ใหญ่ประสาทบาดที่นี่ว่ามัอนี่มาใกล้มาหนี้อยู่อยู่วันศิลป์มันนี่มาใกล้มาหนี้นะอ่าบอกแต่เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็รู้แล้วออกร้าแล้วเมื่อวานนี่เพิ่นออกร้าแล้วเมื่อวานนี่นี่ย ไปเวอดซีปอทางทางก่วงเห้ยเอาเทเลเฮยน่ะปัตนีเใเลเฮือนเขานี่ซ้ทำนี่ตัวป้าเจ้าในทางวันเสาร์มือนะจีชายหน่อยโดยอ่าอ่าอัวไงประมาณเช้าประมาณเช้ามืดอันว่าอันนี้นี่คือเขาเขาไปทางที่ดินไผ่ดินดินหลัดดินรวงเลยดินหลัดดินรวงเข้าทางเอาเลยทางเขาและทางปลูกทางปลูกดินนี่แหละโดยเออเอาเอาิบไว้ไ้เป็น บอ่อดาเพื่นบ่นี่แหละครับเพิน่นกระหาเขาเห็ดจิอกบอ่อถึงเนาะแต่ว่าเพิน่นชาตุลเล้นจะว่าเพื่อแต่ว่าอยู่ไกลบ่เคยจากบ้านไปนะไกลเติมได้ลุงชั่วโมงนึงนั่งรถนั่งรถแตกๆเออไปนชวดนายได้ได้ไดยังเคยกินอยู่ปลาอยู่ดงน,นะโอ้ยข <c oughs> องกินมันมันก็มีมีนกลุ้มเพราะได้กินบ่น,นุ๊กน<อ>ูนี่บ่ช<ด>วุดนนายอยู่แค้มห่วยได้ลุงฮะอยู่แค้มห่วยเออหาปูหาปลาไป โดยมีเบ็ดเทากับไปใช้เบ็ดไว้แล้วก็ปลามันปลายนี้ยมี่ก็กินเบ็ดป่ะจ๊ะกินแล้วปลากั่งนี่ใช่แล้วข้าปอนแถวทำมาเนี่ยเออปลาคอกั้งโดยเขาใช้เบ็ดแล้วเขาเกี่ยวปลาหันตัวถือตัวถือยนะนี่ก็ถือป่ะจ๊ะถือก็พอได้ยินอยู่เมนหม้ยเขาคิดว่ามันกินเนียมี่มีฝนยี่อย่างเงี้ยมี่ก็กินกันว่าไงเขาไปใส่จ้ำทำตามงูหินงูยังนี่บ่โดยมันเออปลาข้อกัอนเขาไปเกือบถือเอียนถือกันนี่ กระปูก็มี้ครับแต่พอได้กินเนาะพอได้กินพอได้แก้ไขไปนุกนูกะลายยี่ลักษณ์ทางนี้เนาะเฮ้ยเนาะพอได้กินเนาะตอนนั้นเรนอนตหนใส่กะทิใส่อากับนั่นแหละโดยโดยนูกขมือเออไปนอนคือกันบอกไปนอนปลาไหนบอชในนอนเทีนบอชในนอเออไปเที่ยวแน่นี่ไปกับไปกับเออยังดื้อคือเก่าอยู่เนาะอันนี้เนาะมือไหนเจ้าชิใหญ่นะเนาะ เออมาใกล้ต <aid> ีนเอื <who referred to> ้อยนะเอื้อยสิยำเมาจนแล้วคะบอได้ลุงมิเตพุนีได้เห็ดนะแห็นบอมิเตพุนีเห็ดมิเตพุนีเมีผู้ดื้อนี่บอเอื้อยคบมิเตครบยังเรียวเออกำลังแขนคายกำลังขั้นแข่อมาตไันแรกลุงว่ามาเมื่อนั้นนั่นมาแล้วเห็นแต่เท่าในนั่นนั่งของมกอยู่ผู้เดียวเอ้าไปใส่เบิร์ตป่ะพาไปปลาทาเทียมงานอย่างมากแซดบอกโรงงานก็ได้เอาสีอันนั้นสียูเนาะ ก็ไม่มีแบบลุงโมแชทบอกมาเอาเสียนันเดนอร์ครับไปฮะตาบอลฮะว่าบจะนคนเพิ่มตาไว้ตอนแรกลุงก็ว่าสิขึ้นไปไปเศร้าเย็นกลับแต่ว่ามันบ่ได้แล้วนี่มันสีเที่ยงเลยเนาะมันไปไปเพื่อฮอดใช้ป,ปนกับประมาณบ่ายมุ้งพี่น้องพอเพื่อนที่อยากจัดงานอาจจะได้นอนคืนหนึ่งมื้ออื่นจะได้ลงมาออเแต่ว่าแต่ว่าดีขึ้นลายเนาะยาเนาะหรือว่าโอเคขึ้นลายอยู่พี่น้องว่าไงก็ย่างน้อยๆก็เมื่อเดี๋ยวเวลาถ่ายเวลาขับถ่ายอย่างเพิ่นบอกเดนะบอ ยังยังอยู่ยังตัวเดียวเนี่ยลุงเหรอเออยังมีปัญหาตัวเดียวนี่เนาะเวาเขาเาทำมาจะปวดท้องบ่โดยเวลาปวดมาปวดนะเขาแบบพาไปพาไปเดี๋ยวกัให้เพื่นแก้ชงเร่งเนาะโดยโดยโดยเขาต้องฮัดเอาเขาตฮัดขึ้นเล็กน้อยนี่ไหมนี่แหละเพราะว่าน้องเพิ่นยังยังขมจับยังยังเลื่อนอยู่พี่น้องว่าไงขมจับยังยังว่าไงซักนิดน้อยประมาณปีหนึ่งใช่ปะนานเลยลูกประมาณปีเนี่ยเวลาเขาเนี่ยถ้าเขาปอนก็กินถ้าปอนคือนโบกินนะโดยเพราะว่า แพทย์เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ให้ประมาณสักอ่าอ่าสามเดือนถึงหนึ่งปีอันนี้ยังไหอด้วยปีเนาะยังเดวอนยังมาทันใอดปีเถอะพูดให้เดือนเดือนเก่าเดือนเ้าเดือนสิบพูดให้เนาะเฮ้ยเนาะเดือนเก้าเดือนสิบอ่าพัฒนาการน้องก็สิประมาณอ่านี่อันเลยนี่ไปคือว่าอันนี้เนี่ยพี่น้องย่างนิดหน่อยให้น้องคนช่วยเหลือตัวเองได้ก็พอละนิดหน่อยจะกลับมาก็เอาหาหกสิบซะพี่น้องเลยอันนี้ก็เริ่มเริ่มอันนี้แล้วแต่ว่าอ่า มีร่ากินกินอย่างเคี่ยวอย่างนี้เป็นเองทุกอย่างกินเองได้เบิด้ื้อมือนีได้เปิดทิปเข่าทิปน้ำได้เดี๋ยวบอเปิดได้เออทำน้ำก็ได้เออเออเออทำไมเขาว่าดีขึ้นร้ายซะหน่าถือว่าโอเคเลยล่ะถือว่าอ่าผ่าดละเพิ่นเอาน้องก็ได้ได้เขาจะไฮไฮอุ่มหรือว่าน้องกิ่งล้งท้ายจะอุ่มน้องลงในอุ่มลงดีนะเวลาน้องหายยุ่งเอาน้องในอุ่มเมื่น้องจะฉลันฉลันขึ้นเขานี่ยเป็นในฟืนไฟเขาโอเคอยู่บ่ คักหรือว่าลูกเออเราคักโดยแม่เพิ่นใช้กันช็อตยานเพิ่นดื้อแม่์แล้วต้องใช้กันช็อตน้ำเวลาแย่นเพิ่นดื้อยันเป็นไปเสียพันเสียบินยันอันนั้นมันต้องขึ้นไปแล้วก็เพิ่นเห็ดตกแตกตกแตกปิดเปิดเปิดเดี๋ยวลุงถามได้มาทีนี้ความความความย่านความอย่างหายไปวัตถบพนเสมอมีแน่มีแน่ดิเออหมาว่าเขาอยู่กับมันแน่ไปว่าเขาอยู่ตลอดมัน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 เป็นย่านมันจะมีย่านเนาะเม่นมา ่าถือว่าไม่อยู่แล้วถือว่าแปลนขึ้นลายอยู่ถือว่าโอเคขึ้นเต็มเบิ้ลแล้วกูหมายใหญ่อ่าเอาเอาโอเคเสนอกันว่านี่ก็อ่ามือหนามือไหนาขนลุงสีขึ้นมาหน่อยถักหากอนเนาะหายเยื้อนเนาะพอช่วงนี้คือไปกดมันอย่างเดียวเม่นไปทางกดแล้วได้ป๊อ นยังบ่ลเล่ไปทางไหก่อนไปทางตัวใหม่ยังได้ตัวใหม่ยังได้รถไทยเฮน,น้านี่นะลุงเ,ออเดียวเดียวอันว่าอันตัวตัวที่ก้นมาแล้วนะั้นได้ได้ขายได้เท่าไรได้เคยไปฮา้านไปฮา้านแล้วแต่ยังบลเบิดอยู่เนเออก็ถือว่าธรรม,มาดาเลยะนะฮะเฮ็ดไปเตาทานก็เฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดขายได้เท่าไรเตาทานนี่แบบว่านักลักจำได้ได้ใวดนหนึ่งคอยไปขายในยูรานหาสั่นห้เดือนหนึ่งได้จัดงวดหมวดใหเดือนหนึ่ง ผมจะตั้งใจเห็ดเต่าหน่อยคนนี้ได้ชี้งวดคนแล้วอันนี้แม่คอยมันเห็ดได้ย่างด้วยโดโดยประโจตินเลยวระเป็นไทยกอนเประเพณีแน่คุณมันแน่โดยแมนหัวใหญ่ยิ่งว่ามันอ่ะใหญ่ใหญ่ยู่งนะเออระวังนะระวังกระเตกระห้อก็ไปกินมัดได้ฮะน้านคนมือกินแล้วเมื่อกินแล้วอิ่มเลยหมูก็มีหมดเลยหมูอันนี้ยังบ่หมูหมูหันโพดย้ำเดือนกำลังปลาโตกลิ่นมาปลาโตกลิ่นมาอยู่ดรงในนี้ดอยดอยมันมีไฟมันมามา ดอยดอยดอยเอาเสรโอเคหายไปไว้ได้ลูกเด้อจับหน่อยไปไว้เน่เฮ้ยดีไปไว้เหนื่อยนุ่งเป็นแรงได้ละคนเลยอ่าลุงก็ไม่ได้ขึ้นมาเรื่อยลูกหลาเพราะว่าขึ้นมาไม่ไดโอ้ยไปหาลานกันนะบัดมาบัดมิดชะมอยอยู่มีแต่ิลุกเอี้ยงลุกเจ้าแถวนี้ยนะอ่าหนองน้ำโอเคได้เสร้ดเรลุงพ้าออกไปอันนี้อ่าอยู่ดีมีแห้งบัดสุกสุกคนดอย ไปไปไปเอาอย่าลืมเด้ออ่าเอาไปให้ร้านกินเนี่ยมาม่ครับมันว่านุ่มครับอันนี่แหละพี่น้องเลยโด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 ยเถาสบายดีเด้อพายสบายดีดูลอะทุจ้าพี่น้องหนูนี่ผุดหน่ะพี่น้องเลยโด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 ยเจ้าเจ้าโอเคโอเคโดยสาธุโดยโดย